สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าไทยจะพาเพื่อนๆมาชมดอกกุหลาบดอกใหญ่ๆ แล้วก็ดอกดอกสวยงามนะคะเอ่อมากับช่องแม่หนูดี Japan ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆค่ะเพื่อนๆ
ฝั่งนี้ก็สวย <laughs>
สวยมากค่ะ
อืมสวยสวยเนอะ
สุดยอดสวยจริงๆ
อยู่ใกล้บ้านแม่หนูดี
ค่ะ
เดินมาสิบห้านาทียี่สิบพี่ว่าต้องยี่สิบนาทีแน่เลยเดินขึ้นเขา
เดินประมาณยี่สิบ นาทีค่ะ
เออ
สวยแล้วก็มีกลิ่นหอมเยอะแยะมีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ในนี้ก็จะมีดอกดาวเรืองเหมือนบ้านเราด้วยค่ะ
อันนี้เรียกดอกอะไรคะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
สวยนะ
สวยมากเลยครับเพื่อนๆสีแดงเนี่ย ฝั่งนี้สีชมพูก็สวยดอกใหญ่มาก
ที่นี่ชื่อ โอดาวาระ Flower Garden ค่ะ ป้าไทยถ่ายเมื่อต้นเดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปค่ะ เพิ่งจะลงคลิปค่ะ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ดอกไม้สวยไหมคะ สำหรับวันนี้ป้าไทยกับแม่หนูดีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย